สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมค่ะ กับอาจารย์แพทนะคะ ที่จะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของการงานของท่านนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้การงานของท่านจะเป็นเช่นไรค่ะ การงานของท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีเฮคาติขึ้นมาค่ะเฮคาติเราถือกันว่าเป็นเทวีแห่งยมโลกนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องลักษณะของการทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างติดขัด แล้วก็มีปัญหาสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ลักษณะงานที่ทำแล้วดีส่งเสริมกับเดือนนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของงานที่เกี่ยวพันกับการช่วยเหลือผู้อื่น หรือการเกี่ยวพันกับเรื่องของความเป็นและความตาย อย่างเช่นอาชีพนักพยากรณ์หมอดูต่างๆนานา อันนี้ถือว่าจะมีงานเข้ามาค่อนข้างมาก แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำลักษณะงานแบบนี้นะคะ ก็ระวังปัญหาอุปสรรคจากคนรอบๆข้าง แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของคนที่ทำมาค้าขาย ก็ให้ระวังค่ะ จะเจอคนที่เขาเรียกว่าเป็น สิบแปด มงกุฎหรือมาหลอกให้คุณเนี่ยเสียรู้เสียความรู้สึก แล้วก็เสียผลประโยชน์ได้ง่ายนะคะ ให้ระมัดระวังคนที่มีลักษณะท่าทางที่ดูเหมือนดีมาติดต่อนะคะทำให้คุณมีความน่าเชื่อถือ แต่ให้ระวังไว้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสโดนหลอกได้ง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในลักษณะการทำงานในเดือนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก จะตัดสินใจอะไรแต่ละอย่างเนี่ยควรที่จะสืบหาข้อเท็จจริง หรือว่าสืบหาข้อมูลสนับสนุนในการตัดสินใจให้ให้มากพอนะคะ อย่าพยายามผลีผามในเรื่องของการทำอะไร คุณมีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนเอาเปรียบหรือว่าเสียรู้ผู้อื่นได้ง่ายด้วยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ อยากจะรู้การงานของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้นะคะ ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็กดโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ เพิ่มเติมรายละเอียดของงานนะคะภายใต้ลูกแก้วของเทวีเฮคาตินะคะเขาเตือนให้คุณระมัดระวังว่าในการเข้าหุ้นร่วมทุนกับใครนะคะไม่ได้หมายความว่าไม่ดีไม่ควรเข้าหุ้นแต่ควรที่จะต้องสืบประวัติให้แน่นอนให้เด่นชัดแล้วก็ในลักษณะของเกณฑ์การลงทุนพยายามที่จะวิเคราะห์ตลาดให้ดีก่อนนะคะให้รู้เขารู้เราก่อนแล้วถึงจะค่อยลงมือแต่ไม่อยากแนะนำให้ลงมือในเดือนนี้ในเรื่องของการเพิ่มทุนหรือการขยายทุนนะคะควรที่จะหาข้อมูลให้แน่นแล้วก็รอให้ช่วงเดือนที่ดวงดีแล้วค่อยทำการลงทุนจะดีกว่า